เราก็ดึงดึงขึ้นมาเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำในช่วงเย็นนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รดน้ำเนี่ยดินก็จะแห้งเราสามารถดึงขึ้นได้เลยนะครับนี่ครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ก็เป็น ขั้นตอนที่ไม่ยากครับ สวัสดีครับ วันดีๆเกษตรเรียนรู้ครับวันนี้ผมก็ จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับขั้นตอนการนำต้นกล้านะครับที่ เราเพาะในถาดเพาะนะครับหลังจากได้เวลา ที่สามารถที่จะนำมาลงถุงดำได้แล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะมานำเสนอเรื่องราวของการนำต้นกล้ามาลงนะครับถุงดำว่า มีขั้นตอนยังไงไม่ยากครับเดี๋ยวมาดูกันว่าขั้นตอนการลงต้นกล้านั้นลงยังไงทำยังไงนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันละกันทางช่องวันดีๆเกษตรเรียนรู้นะครับโอเคไปกันครับไป ลงต้นกล้ากันครับนี่ครับท่านผู้ชม ถาดมะเขือเปราะนะครับที่ เป็นการเพาะต้นกล้านะครับที่ผมได้ทำคลิป การเพาะไปก่อนหน้านั้นนะครับเป็นคลิป จุดของการเป็นคลิปการเริ่มต้นนะครับการทำ ต้นกล้าผักนะครับขายตามตลาดนัดนะครับก็เป็นคลิปที่ ทุกคนให้ความสนใจเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ครบสิบห้าวันแล้วฮะก็เกินแล้วล่ะนะครับก็พร้อมที่จะลงถุงดำได้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูขั้นตอนการนำต้นกล้านะครับนี่ฮะที่ ได้เวลาแล้วลงถุงดำกันนะครับไม่ยากครับขั้นตอนการนำต้นกล้าลงถุงดำนะครับเราก็ ต้นกล้าเนี่ยผมก็ไม่ได้รดน้ำนะครับเพราะว่าเวลาเราจะลงถุงดำเนี่ยเราก็จะไม่รดน้ำนะครับ และการลงต้นกล้าเนี่ยเราควรลงช่วงเย็นนะครับเพราะว่าแดดจะได้ไม่แรงนะครับต้นกล้าจะได้ไม่เฉานะครับ นี่ครับผมก็ นำต้นกล้ามาพร้อมที่จะลงถุงดำแล้วก็นี่ครับ ก็คือถุงดำที่เราใส่ดินเพาะนะครับ ดินเพาะไว้แล้วนะครับเราก็ต้อง รดน้ำให้ชุ่มนะครับรดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับแล้วก็ พร้อมที่จะ นำต้นกล้าลงนะครับเพราะว่าถ้าไม่ชุ่มเนี่ยมันก็จะ ลงยากในเรื่องของการนำต้นกล้าลงนะฮะเพราะว่าเราจะต้องอ ทำให้เขาเป็นร่องเป็นรูนะครับนี่ครับนี่คือดูฮะขั้นตอนง่ายๆก็คือเราจะต้อง เจาะอย่างนี้ครับนี่ครับเจาะให้เป็นรูแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ดึงเลยครับนี่ครับท่านผู้ชม ในระหว่าง ในหลุมนึงเนี่ยเราจะเนี่ยฮะดึงขึ้นมาเลยครับ ในหลุมนึงเนี่ยเราก็จะใส่ ไปที่ ห้าถึงสี่หรือห้าต้นนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับนี่ครับแค่นี้ครับไม่ยากครับเราก็กบเลยฮะนี่ครับแล้วก็แทงมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ที่ผมเพาะไป หลุมหนึ่งประมาณสี่ห้าต้นนะครับ บางหลุมก็อาจจะขึ้นไม่ครบไม่เป็นไรแล้วเราก็มารวมในให้ถุงเพาะอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับเราก็ใส่ลงไปครับ นี่ครับไม่ยากครับเป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับนี่ครับ นี่ครับก็แทงลงไปครับ เดี๋ยวเราก็ดึงดึงขึ้นมาเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำในช่วงเย็นนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รดน้ำเนี่ยดินก็จะแห้งเราสามารถดึงขึ้นได้เลยนะครับนี่ครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ก็เป็น ขั้นตอนที่ไม่ยากสำหรับขั้นตอนการนำต้นกล้าลงถุงดำนะครับนี่ครับ ถอดขึ้นง่ายๆนะครับต้นห้าต้นกล้านี่ก็ประมาณ สิบห้าวันนะฮะนี่ครับก็จะประมาณนี้ฮะต้นกล้าก็จะประมาณนี้ฮะ เป็นต้นปลาเป็นต้นกล้ามะเขือเปราะนะครับ นี่ครับ แล้วก็แยงไปเลยครับนี่ครับ แยงไปเลยครับ แล้วก็ต้นกล้าใส่เลยครับนี่ครับ ปุ๊บแล้วก็ปิดนะฮะ ปิดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ดึงขึ้นเลยครับแล้วก็ใส่ลงไป นี่ครับขั้นตอนง่ายๆครับไม่ยากครับ นี่ครับก็ไปทำ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะทำเองได้ไม่ยากนะครับ เนี่ย ครับเราก็ใส่เลยฮะ ก็ไม่ยากครับง่ายๆนะครับ ถ้าต้นไหนมันเยอะหลุมไหนเราใส่เม็ดไปเยอะเราก็แยกได้นะครับนี่ครับ นี่ฮะ กดแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ฮะ ไม่ยากง่ายๆครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ฮะท่านผู้ชมในเรื่องของการนำต้นกล้าลง ปลูกในถุงดำนะครับ พอเราลงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้อง รดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้ ให้ต้นกล้าเขานั้นชุ่มชื้นในเรื่องของน้ำนะครับ แต่ต่อไปก็ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า วันนะครับเราก็จะ มาให้ปุ๋ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปการให้ปุ๋ยผมจะนำเสนอเป็นคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไว้ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะนำเสนอเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับโอเค คลิปนี้มีแค่นี้นะครับเรื่องราวของการนำต้นกล้าลงถุงดำนะครับจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ